สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในวันศุกร์ที่ 31 ค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ เจ็ดเซียนดังห้ามพลาดเด้อค่ะ ซองสุวรรณเลขมีที่มา มาดามคำนวณ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของซองสุวรรณนะคะ วันที่ 29 ค่ะ ของซองสุวรรณ ประวัติเพิ่นเนาะ เลขเพิ่นก็ถือว่าเข้า ดังปังค่ะ ออก 79 ของเพิ่น 97 เนาะ ตัววิ่งรูดเพิ่นก็เข้า 9 เนาะค่ะ สองตัวเข้าเต็มๆ เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะค่ะ แต่ได้กลับเนี่ย กราบขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปเบิ่งวันที่ 31 กันค่ะ เป็นมื้อนี้เนาะ วันนี้ไปใหม่ ซองสุวรรณลาวพัฒนา วิ่งรูดของเพิ่น 1 กับ 3 จ้ะ สองตัวหกหาง 17 18 19 37 38 39 ตัวเบิ้ลก็ 11 กับ 33 ค่ะ สามตัวสี่หาง 137 138 139 113 วันศุกร์ค่ะ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ไปเที่ยวลาวกับซองสุวรรณเนาะ เลขเพิ่นก็ถือว่าเข้าว่าดังว่าปังอยู่เด้อค่ะ เอฟซีของซองสุวรรณเนาะ อย่าลืมตัววิ่งตัวรูดของเพิ่น ตามกันต่อ 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเลขมีที่มา เข้าไปเต็มๆ คือกันค่ะ แต่บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เลขมีที่มา วิ่งรูดเข้าไป 0 สองตัวเข้าไป 07 เนาะ เลขออก 70 เนาะ มีไผได้ไผหมานนำซองสุวรรณบ่ค่ะ เอฟซีซองสุวรรณที่ติดตามกันเนาะ วันที่ 31 เพิ่นไกลมาแล้วค่ะ นี่ 29 เนาะ ตามกันต่อไปใหม่ ไปใหม่มื้อนี้ค่ะ กับเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มา วิ่งรูดลาวพัฒนา 2 กับ 4 ค่ะ สองตัวหกหาง 28 29 20 48 49 40 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 44 สามตัวสี่หาง 248 249 240 224 ค่ะ มื้อนี้วันที่ 31 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เลขมีที่มา รัฐบาลลาวออกเนาะค่ะ มื้อแลง ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็จะมี 28 กับ 48 เด้อค่ะ 20 40 เบิ้ล 22 44 สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเลขมีที่มาเนาะ ไปต่อกันค่ะ ไปต่อ คลิปนี้เจ๊ตาจะลงเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ มีเจ็ดคนไปไวแหน่จักหน่อยเนาะ รวมโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปจะเป็นของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณ เพิ่นก็หลุดไปวันที่ 29 เนาะ ของมาดาม มื้อนี้มื้อใหม่ก็ไปใหม่เนาะค่ะ มาดามคนสวย รวยเสน่ห์ ใจดีด้วยนะคะ เพื่อนกัน เอฟซีเพิ่นอุ่นหนาฝาคั่งล่ะค่ะ เพิ่นช่องใหญ่แล้วเนาะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ขอเพิ่นมาเพิ่นก็ให้มาค่ะ ของมาดามคำนวณ เพิ่นให้มาตลอด แต่พัดเจ๊ตาเปิดช่องเนาะ เอามาวางแนวทางทางช่อง วิ่งรูดลาวพัฒนา 8 กับ 0 ค่ะ สองตัวหกหาง 84 85 86 04 05 06 เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 00 ค่ะ สามตัว สามตัวสี่หาง 804 805 806 880 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็จะมี 84 04 86 กับ 06 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัว 804 806 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ติดตามกันค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง กับมาดามคำนวณเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขจะเข้าจะหลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัยถ้าเลขหลุดเลขบ่เข้า หลายๆ เซียน ขออภัยแทนเนาะค่ะ ทางช่องเจ๊ตา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัยวันที่ 29 ก็หลุดไปเนาะค่ะ มื้อนี้มื้อใหม่วันที่ใหม่แล้ว 31 วันสุดท้ายของเดือนมกราคมกับรัฐบาลลาวเนาะค่ะ วันศุกร์ เป็นอาทิตย์สุดท้ายของลาวพัฒนาเนาะ วันที่ 31 มกราคม ไปใหม่ตามต่อกับ ช.เชษชัย ลาวพัฒนาวิ่งรูด 4 กับ 6 ค่ะ สองตัวหกหาง 47 48 49 67 68 69 เบิ้ล 44 กับ 66 ค่ะ สามตัวสี่หาง 467 468 469 446 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืม 4 กับ 6 เบิ้ลเพิ่นหลุดมาก็เข้าได้อีกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง แนวทางเป็นเรื่องธรรมดา กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ช่องน้อยๆ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็หลุดไปเด้อค่ะ วันที่ 29 เนาะ ขอโทษขออภัยแทนเอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขออภัย ถ้าเลขเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มาใหม่แล้วค่ะ ไปใหม่เนาะมื้อนี้ เลขลับนางฟ้าลาวพัฒนาวิ่งรูดจะมี 7 กับ 0 ค่ะ สองตัวหกหาง 71 72 73 01 02 03 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 00 สามตัวสี่หาง 701 702 703 770 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นสองตัวจะมี 71 01 73 กับ 03 ค่ะ สามตัว ตัวเน้นตัวเจาะ 701 703 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเนาะค่ะ ใผชอบกะจัด หลาย มักของผู้ใดก็ตามของผู้นั้น เอาของผู้นั้นล่ะค่ะ เอาที่ชอบเนาะ ต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มลาวพัฒนาวันที่ 29 ของเพิ่นก็หลุดไปอยู่ค่ะ เนาะ ของเซียนหนุ่มหลุดก็บ่เป็นหยัง เรื่องธรรมดาเนาะ ธรรมดาเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ไปใหม่วันที่ 31 คือมื้อนี้วันศุกร์ มกราคมเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนุ่มให้มาแล้วค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 4 สองตัวหกหาง 38 39 30 48 49 40 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 44 สามตัวสี่หาง 348 349 340 334 ค่ะ 31 วันศุกร์วันนี้ วันสุดท้ายของเดือนเนาะ ศุกร์สัปดาห์ของลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลง ของเซียนหนุ่ม เน้นเจาะสองตัว 38 48 39 49 เด้อค่ะ เบิ้ลก็จะมี 348 กับ 349 เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น สายวิ่งสายรูดอย่าลืม 4 กับ 3 เนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของล็อกกิ๊ก ล็อกกิ๊กก็หลุดไปคือกันเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง ไปใหม่ตามต่อมื้อแลง เลขล็อกกิ๊ก กราบขอโทษขออภัยแทนเอฟซีของเพิ่น กราบขอบคุณล็อกกิ๊กคือเก่าล่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 29 หลุดไป ไปใหม่ 31 ค่ะ ของล็อกกิ๊ก ลาวพัฒนา มื้อแลงวิ่งรูดเพิ่นมี 3 กับ 4 ค่ะ สองตัวหกหาง 35 36 37 45 46 47 เบิ้ล 33 กับ 44 ค่ะ 345 346 347 334 31 มกรา มื้อแลงวันศุกร์ เลขล็อกกิ๊ก ตัวเน้นเจาะเพิ่น 35 45 กับ 47 เด้อค่ะ มีสามหาง เลขสองตัวเน้นเจาะของล็อกกิ๊ก สามตัวเน้นเจาะสองหาง 345 347 ค่ะ ตามกันใหม่เนาะค่ะ มื้อแลง ไปนำกันกับเลขล็อกกิ๊ก ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ มื้อแลง ให้โชคๆ หมานๆ กับแนวทางหลายๆ เซียนเนาะ เบิ่งใส่กันแล้วก็จัดเอา ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ